จักขุงวิโสทายิ ตอนนั้นอยู่วัดประยุรวงศ์ย้ายจากวัดอนงคารามมาอยู่วัดประยุรวงศ์เรียนปริญญา4ประโยค นอนอยู่ในพระอุโบสถ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง นอนฝันไปว่ามีพระประธานท่านลงมาจากแท่นท่านบอกคาถาให้บอกว่าปีนี้ครูสอนได้ภาคเดียวความจริงเขาเรียนกัน3ภาคครูสอนได้ภาคเดียวระเบิดลงวัดก็ปรากฏว่าครูเหาะจากวัดหนีไปเลย ก็เรียนแค่ภาคเดียว ท่านบอกว่าปีนี้เขาจะออก3ภาค มงคลทีปนีเขาจะออกภาค3ท่านก็เลยบอกคาถาให้ว่า สหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิ ท่านบอกว่าเวลาที่ข้อสอบออกมา ให้อ่านดูข้อสอบว่าแปลได้ไหม ตอบได้ไหม ถ้าคิดว่าแปลไม่ได้ตอบไม่ได้ ให้คว่ำกระดาษข้อสอบลงแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระอินทร์ว่าคาถาบทนี้3จบ แล้วก็หงายยกกระดาษขึ้นมาดูข้อสอบ ว่าตอบได้ไหม ถ้าตอบไม่ได้หมดคว่ำกระดาษไปใหม่ และว่าคาถาบทนี้อีก7จบแล้วหงายกระดาษขึ้นมาคราวนี้ไม่ต้องดูแล้วให้ตอบตามความรู้สึกผลก็จะเป็นตามนั้นจริงๆปรากฏว่าเวลาเข้าสอบออกภาค3จริงๆพระที่สอบปีนั้นเหงื่อแตกไปตามๆกัน ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเห็นเป่ายานัดท่านก็เลยบอก ขอยานัดผมหน่อยครับ ความจริงการสอบเรียนกรรมการเขาเคร่งครัดมากเขานั่งสี่ด้าน ถ้ามองหน้าพูดกันคุยกันหรือส่งกระดาษให้กัน เขาเอาเป็นตกคราวนั้นสอบที่วัดบวรที่ไหนก็เหมือนกันก็ค่อยๆส่งยานัดไปให้ท่าน แล้วก็ชำเลืองดูเห็นท่านเหงื่อแตกพรากท่านบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ก็บอกว่าไม่เป็นไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เขียนตามเรื่องของผม จะพึงเขียนก็เขียนไป15 นาที แล้วก็นำไปส่ง เมื่อนำไปส่งปรากฏว่าหัวหน้าคณะกรรมการหัวหน้าชั้นได้แก่สมเด็จพระพุทธจารย์วัดอรุณเวลานั้นเป็นเจ้าคุณศากยมุนีเจ้าคุณชั้นสามัญ เวลาเขาให้จริงๆ4 ชั่วโมงแต่เขียน15 นาที ท่านก็แปลกใจ ท่านคงคิดว่าทำไม่ได้เขียนส่งเดชมาให้ ท่านบอกว่าอย่าเพิ่งไปเลยเอากลับไปเขียนใหม่ไม่เป็นไรหรอกผมเป็นหัวหน้าห้องผมไม่ถือเป็นความผิด บอกไม่เป็นไรขอรับ ผมถือว่าผมหมดความสามารถผมแค่นี้ ท่านก็ชวนกินน้ำร้อนก่อน ชวนฉันน้ำร้อนนิดหน่อยแล้วก็บอกไปเข้าห้องสิไปดูใหม่ ไปทำให้เรียบร้อยเวลาเหลืออีกตั้ง3 ชั่วโมงกว่า ก็บอกว่าผมทำได้แค่นี้แหละครับ จะนั่งอีกก็เสียเวลาเปล่าท่านก็เลยขอจดชื่อฉายาวัดและคณะไว้ ก็ไม่ทราบว่าท่านจะจดเพื่ออะไร คิดว่าอาจจะเอาตกก็ได้ปรากฏว่า ผลการสอบปรากฏเขาประกาศขึ้นมาปีนั้นได้คะแนนเอกคำว่าคะแนนเอกหมายความว่า ไม่ผิดสักศัพท์เลยแปลได้ทั้งหมดวิชาอื่นก็ได้ดีทั้งหมด และต้องใช้ทุกวิชาเหมือนกัน ฉะนั้นคาถาบทนี้จึงให้นักเรียนให้คาถาบทนี้ไป ทุกคนก็ไปท่องจำ บอกว่าเวลาก่อนที่จะดูหนังสือให้ไหว้พระนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนนึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ นึกถึงบิดามารดาความดีของท่านนึกถึงครูบาอาจารย์และนึกถึงพระอินทร์ เจ้าของคาถา แล้วว่าอีกหนึ่งจบวันแรกๆก็อาจจะจำไม่ได้ แต่วันต่อมาก็อาจจะคล่องตัวขึ้นมาเองเธอก็ทำตามนั้น เวลาจะสอบจริงๆทุกคนก็มากันเกือบทั้งโรงเรียนยกทัพกันมาเลย ถนนขาวพรึบด้วยเสื้อนักเรียนหญิง ต้องนั่งอยู่บนกุฏิให้เธออยู่ข้างล่างเดินพรมน้ำมนต์ให้ บอกว่าทุกคนต้องสอบไล่ได้ไม่มีใครสอบตก กำลังใจเธอก็มีในที่สุดปีนั้นได้ 100% นักเรียนไม่ตกเลยสักคนในวงเล็บจากหนังสือ ลูกรักพ่อหนึ่ง